เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ศูนย์บริการการศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ จัดพิธีสรงน้ำพระ เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสืบสานประเพณีไทย โดยมีอาจารย์ดอกเตอร์นีรนาถแก้วประเสริฐระฆังทอง ผู้อำนวยการศูนย์บริการการศึกษา กล่าวอวยพรให้เจ้าหน้าที่ที่มาร่วมสรงน้ำพระ รดน้ำขอพร เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ซึ่งถือเป็นประเพณีวันขึ้นปีใหม่ของไทย ที่แสดงออกถึงขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และสืบสาน ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น ศูนย์บริการการศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ให้ความสำคัญกับการสืบสานประเพณีไทยอันดีงาม โดยเฉพาะประเพณีสงกรานต์ ซึ่งถือเป็นประเพณีดั้งเดิมของไทยที่สืบทอดมายาวนาน กิจกรรมในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการส่งเสริมให้คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาได้ร่วมสืบสานประเพณีไทยแล้ว ยังเป็นการสร้างความสามัคคีกลมเกลียว และสร้างบรรยากาศที่ดีเนื่องในวันปีใหม่ไทยอีกด้วย